สบายดิบริขารองเียนบอบริขารงเฮียนบ่โอ้ลุกนันบริขารงเฮียนโอ้นเียนคนหน่อยนี่เด็กน่อยอันนี้แกไม่ได้ออแล้วเ่ลกมันบริเหตสวนบอโอ้มันม,ม,มันบุมี่ชือบุมมีคนชืเขาไม่ได้มาลองลือ ราคามันลดแก้ก็เลยบริสุธิ์ไปใกลกัยังราคาโลนึ่งหนหาบาทโอ้หแม่เีบเคุ้นนะข้อไม้มันนอนบ้อแหมันบัดข้อแห่งจับเลยก็จับเลยยังไงจับกันเอา ขึ้นไปแต่ซีขนมติดงงน่อย สูบประจำหมอเป็นไงปลาบได้เนาะบว้สูบบว้สูบมื่อหนึ่งกับบว้อันนั้นที่เขามื่อหนึ่งเอาตัวไหนบัวได้จักอย่างเล่าเล่าเกับกินมันมาเล่าข่าวกับกินยากระสุนอันนี้ยากยาเส้นป่ะประมาณยาแสบเองโอ้ของแสบป้าบได้เหรอเนาะ ปป้าหัวกับป้าอันกอกมีป้าไหนยอป้าหัวกอว่าเลวนะยอมป้าหัวดีก่อนป้ากอกมั้วะเออยอนเขอไว้เด้ <c oughs> อจ้า น้มีน่ามีราคากระตัมะะต้มเนาะจากรังค่าบทบาทเศาปามองใ้อยอะ เราแล้วก็วัาเราตัวมีคนปากเรามามเอ้าเราบอกเราใครเราเพื่อนดีป่อ๋อคปเลวกู่บลวละดอนลังเป็นเพียงเราเนี่เล่าเขาเล่าเขาวะ เราเข่าเนะดดานะพี่ีคนเชลโรโบทอยู่เราไต่มาพี่เนาะโอ้มมีห้องสีเข่าเลยพี่นนาะ Công sĩ si kháu cao, lùn cao nhỏ Công sĩ si đang đợi. Hello <cười> <cười> บ้านตังปะพี่น้องเมืองกระลึมแขวงเซกองอยู่ลาวไต้นพี่น้องเนาะบ้านชุนเผาอลักแงะมีเมินเศาที่ว่าเพิ่นกินหีบนะพี่น้องอาสัตว์ที่ว่าขาค่วยนะมองขาข่วยกินหีบสอดตามพิธีชนเผานะพี่น้อง ไม่แล้วเป็นเฮ็ดคืที่ที่เขจะเอาเอาสัตว์เอาคือเอาตัวควยเนาะปลูกใส่รักไปทำพิธีเนาะ บ้านเฮือนกับเห็ดด้วยใหมะพี่น้องเนาะหมูนั่นค่ะด้วยสังกะสีบางบ้านกับอะไรดีเข็ดยังต้มเขาอยังโอ้ตำโต้มน้ำกินป่ะนี่บอน้ำซีอา๊บโอ้ต้มให้พวกสบายปะโอ้ต้มซื่อๆปะแล้ว่ามีหักแมงใส่

ดียังปวดต้นปวดโตวะนั่นวะ<อ><อ>นั่นวะเออเป็นไรได้บ่เพ้นพากันมาจะใช้บางอย่างหามกันมาจะใช้แต่อันนั้นให้ปทางเขาโอ้โอเท่าวะแล้วก็หนุม่มสำนักขายแต่ได้หมูสำนันตัวไหน,น,ต,น,นตัวสำนัน

แทงกูเบ่เบ่ีแเบ่กับคนัวใหญ่โดสุดเท่าไดรสูงสุดโอ้สบายดีพี่น้องนี่เลยเดินทางมาครับ

เส้นี่นงมบุน,น,นบ,บุประมาณสามสิบลังคาเฮืนอนน้องะ เดินทางมาหอดจุดหมายครับมสบายดี บริของเฮียนบ่บริของเฮียนบ่โอ้ชุบน,น,นั้นบริของเฮียน <c oughs> โอ้ทันเฮียนเออคนหน่อยนี่เด็กน่อยอันนี้แกไม่ได้แล้ว่าลกมันบริเตส่วนบ่โอ้มันมันบุมีไผ่ชื่อบุมมีคนชื่อเขาได้มาลองเขาสือ ราคามันลดได้สิ่ก็เลยบริเหตไปไกลกัยังราคาโลนึง1 5บาทโอ้โหแมันคุ้นนะกฎหมายมันนอดคุแม่มันบนคแม่จะจับเลยก็จะจับนเลยยังไง คือแต่ซีขนมติดงงเลยไม่มันทหน สูบประจำหมอเป็นไงป้าโบได้เนาะโบได้ฮสูบโบไฮสูบมื่อนึงกับโบไฮอันนั้นกินข่าวมื่อนึงเอาตัวไหนโบได้จักอย่างเล่าเล่าเล่าก็กินมันบาเล่าข่าวก็จริงอยากกะบสูบอันนี้อยากยากเส้นป่ะประมาณยากเส้นเองโอ้ของแทบป้าโบได้เหรอเนาะ ไว้ป้าหัวกับป้ากอกมีป้าไหนย้อนป้าหัวก่อนวลนะยอมป้าหัวดีก่่าป้ากอกคน่เออยอดเือไว้เด mm. ้อ